เราจะทำสเต๊ะเราจะทำแกงกะหรี่ไก่ คือพรุ่งนี้เราจะมีงานของโทมัสทุกอย่างเราจะเตรียมวันนี้
เรามีคนมาช่วยด้วย
Hello, my name is Girme.
ถ้าตำเนปาลสุดยอดเลยค่ะไม่แพ้คนไทย ไก่สเต๊ะ
ครอบครัวมาช่วย
ฮัลโหล
Schnell ruckzuck.
Ja, ist nicht so einfach.
So ist.
Not long 7 เมนูค่ะพี่น้องเพิ่งได้ทำ1เมนูวันนี้ หมูสเต๊ะไก่สเต๊ะกับซอสสเต๊ะ
เราทำอะไร
papaya สับมะละกอค่ะสำหรับพรุ่งนี้ด้วยจะมีตำไทยตำลาวให้ฝรั่งนะคะ หน้ามืดละพี่ติ๋วซอสนี่เขาสับมะละกอ กำลังจะเป็นเก่งโอทีพอแล้วทำหลายอย่างมากนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูต่อว่ามีอะไรมั่งที่จะทำเยอะมากว่าตอนนี้เหนื่อยแล้วค่ะขอไปทานข้าวก่อน
วันที่สองมีปัญหา คน organize ก็บอกว่านี่เป็นตู้เย็นไม่ใช่ นี่เป็น freezer ตู้แข็งเอาอะไร ผักตายกับแมว
ดูถั่วงอกดูสลัดมาดูทางนี้
เสียดาย มาร็อกโกที่เราซับ อะไรก็แข็งแล้ว ทุกคนมาช่วยสาวกาฬสินธุ์
แม่ตำส้มตำให้โทมัสแป๊บนึง
original สาวกาฬสินธุ์ใหญ่สาวกาฬสินธุ์ medium สาวกาฬสินธุ์น้อย
Right now, how papaya salad? Now you must eat papaya. Tibet.
Good?
Und
Spicy? No.
Yeah. Yeah, just a little bit.
he
Good.
eat spicy.
Yeah. Yes.
Coke Tibet und Coke Thailand lookมา Where very quick. ฝรั่งกินน้อยตำซั่ว
ตำซั่ว
ตำซั่ว Taste time.
อืมอืมอืม
That's nice.
Spicy?
Yes. Yes, it is.
Spicy.
Yes, it is.
ต้มยำกุ้งเสร็จเรียบร้อย เห็นไหมคะ ตัวใหญ่ไหม เราย่างปลาแปะซะดูปลาก่อนตัวละ2 โลกว่า 6 ตัวจะเป็นเมนูพิเศษให้แขกลองเมี่ยงปลา น้ำจิ้ม3รสกับซีฟู้ดโซวาลา
Tegen dat het klaar is, zijn we zeker.
อันนี้สำหรับผู้ชายหล่อที่ชอบกินเผ็ดตามมา
So it's like Thai tacos. Rapid, easy, and
พี่ติ๋วทำกับข้าว พี่ติ๋วได้ของขวัญจากคนที่มากิน
ทุกคนก็ชอบ ทุกคนก็กิน กินหัวแล้วยังไม่มีใครตายคอมเพลต
พี่ติ๋วมีความสุขมาก ทุกคน happy กับอาหารที่ทำเราจะลาไปแล้วค่ะ เหนื่อยมากจะปาร์ตี้ต่อนะคะ บ๊ายบาย
Cheers, Chokel.